8 วิธีชะลอการเสื่อมของไตนะครับ มื้อนี้แอปมีทริคดีๆ มาแนะนำสำหรับคนที่บ่ทันเป็นไตกับคนที่เป็นไตแล้ว แล้วก็ชะลอไตให้บ่ให้มันเสื่อมไวไปกว่าเก่านะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการลดการกินเค็มนะครับ ลดการกินเค็ม คือการลดการเติมเครื่องปรุงเข้าไปนะครับ ผู้ใดที่เคยกินอาหารตามสั่ง และต้องใส่พริกน้ำปลาหลายๆ นะครับ ก็ให้ลดการเติมแบบนี้ลงนะครับ หรือว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ให้ชิมก่อนปรุงนั่นเองนะครับ สองนะครับ คือการงดดูดยานะครับ งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะครับ อันนี้เฮาก็งดไปเลยนะครับ สามนะครับ งดการซื้อยาแก้ปวดมากินเอง หรือว่ากลุ่มยาชุดนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ถ้ากินไปดูๆ กินไปหลายนะครับ ก็สิส่งผลเฮ็ดให้ไตเฮ็ดงานหนักนั่นเอง เพราะยาทุกอย่างนะครับ ก็ต้องถูกขับออกผ่านทางไต เฮาก็ละเว้นนะครับ กินยาเท่าที่จำเป็น บ่แม่นว่าปวดนิดหน่อยก็ใส่ลูกใส่หลานไปซื้อยาแก้ปวดยาชุดมากินแบบนี้ครับ บ่แนะนำนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็คือกินน้ำให้ได้นะครับ มื้อละ 8 แก้ว 6 ถึง 8 แก้วต่อมื้อนะครับ นะครับ ก็คือการออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งให้ได้จักสามเทื่อก็ยังดีนะครับ ออกมื้อละ 30 นาที หรือถ้าผู้ใดนะครับบ่มีเวลาอีหลี ออกมื้อละ 20 นาทีนี่เฮาออกทุกมื้อก็ได้นะครับ หกก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันนะครับ อย่างเช่นอีหยัง พวกกลุ่มเนื้อสัตว์ติดมันนะครับ เครื่องในสัตว์ทุกอย่าง แล้วก็พวกอาหารทอดนะครับ พวกอาหารที่มันมีไขมันสูงนี่เฮาหลีกเลี่ยงการกินไปเลย ที่เจ็ดนะครับ คือการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะครับ อันนี้เป็นอีหยังที่อย่าละเลยนะครับ เพราะว่าเฮาตรวจเจอไว เฮาก็สิได้ทำการควบคุมดูแลเจ้าของไวนะครับ บ่ว่าสิเป็นโรคไตหรือโรคอื่นๆ นะครับ ป้องกันบ่ให้มันลุกลามเกิดขึ้นไปเป็นหลายๆ โรคนั่นเองนะครับ แปดนะครับ สำหรับคนที่เป็นโรคไตแล้วต้องควบคุมนะครับ ความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ คุมที่ 138 กับ 80 นะครับ ก็คือคุมบ่ให้มันเกินนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกินสูงขึ้นไปก็อันตรายอีกคือกันนะครับ คุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ให้มันต่ำกว่า 130 บ่ให้มันสูงเกินไปกว่านี้ เป็นการควบคุมนะครับ ให้ไตเฮาบ่เพิ่มภาระไต แล้วก็บ่ให้ไตเฮ็ดงานหนักนั่นเองนะครับ ทั้งเบิดก็เป็น 8 วิธีนะครับ ที่แอปเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ จั่งใดก็อย่าลืมเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเฮาเองนะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของแอปไว้คือเก่านะครับ เพื่อสิได้รับสาระความรู้ดีๆ เอาไว้เบิ่งแยงเจ้าของก่อนผู้อื่นนะครับ